3 2 1ครับ ขอเรียนเชิญท่าน ครับผม ด้านหลังเลยครับ ด้านหลังบริเวณถนนด้านหน้าอาคารเลยนะครับ ใหญ่มาก
คือความสำคัญและความสำเร็จในวันนี้ต้องบอกว่าทุกๆคนร่วมแรงร่วมใจคำว่าอสคคือความเหนียวแน่นความเหนียวแน่นและความมั่นคงของรัฐวิสาหกิจ รัฐวิสาหกิจในกำกับดูแลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นรัฐวิสาหกิจที่น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับรัฐวิสาหกิจ ที่อื่นๆนะคะถามว่าเราดีเลิศไหมเราก็ค่อนข้างดีเราผ่านวิกฤตของโควิดมามากมายแต่เราก็ยังอยู่ได้ สิ่งที่สำคัญก็คือเราพยายามเติบโตได้ด้วยตัวเองเราพยายามใช้เงินของอสคให้มากที่สุดโดยการไม่เบียดบังงบของงบประมาณของรัฐบาลอันนี้สิ่งสำคัญที่คำว่ารัฐวิสาหกิจคุณจะต้องเจริญเติบโตด้วยตัวเองนะคะและสิ่งที่สำคัญวันนี้ก็คืออสคสามารถหยิบจับได้ ทุกที่เมื่อก่อนนี้เราอาจจะเข้าอสคเนี่ยต้องไปหาที่จอดรถลำบากแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือค่าเช่าของอสคเนี่ยเรามาเป็นรัฐมนตรีเรามีความรู้สึกว่ามันดูโหดมากไปเลยมากมายมากเลยที่จะค่าเช่าตกเดือนละ 700,000 700,000 เนี่ยปีนึงก็มากมายแล้วเราทำไมถึงไม่คิดว่าเราน่าจะมีที่ทำการของเราเองมีความมั่นคงวันหนึ่งวันใดถ้าเกิดเขาต้องการขึ้นมาเนี่ยก็สามารถจะปรับเปลี่ยนโดยการให้เราออกไปได้แต่อันนี้สถานที่เนี่ยเป็นของกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ต้องขอขอบคุณอธิบดีซึ่งที่แปลงนี้จริงๆแล้วมีผู้ที่มาขอมากมายหรือผู้ที่มาให้ผลประโยชน์ในการเช่าก็มากมายแต่ท่านอธิบดีท่านก็บอกว่าท่านไม่อยากให้ที่แปลงนี้เสียให้กับเอกชนหรือเราได้ค่าเช่าก็อาจจะไม่มากมายแต่ถ้าเป็นของ สิ่งที่มีคุณประโยชน์กับรัฐบาลแล้วก็สามารถที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงกับกรมส่งเสริมสหกรณ์อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยที่จะให้มีออฟฟิศที่นี่เกิดขึ้นมาได้นะคะเพราะว่ากรมส่งเสริมกับสหกรณ์กับทางอสคก็มีความเชื่อมโยงกันอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องช่วยเหลือเกษตรกรถ้าเกษตรกรขายงัวไม่ได้ขายน้ำนมไม่ได้เกษตรกรจะทำอย่างไรถ้าอสคเกิด drop ลงหรือว่าคนไม่สามารถเข้ามาซื้ออสคด้วยความสะดวกสบายและค่าใช้จ่ายของอสคมากมายอันนี้สิ่งที่สำคัญเราก็เลยมีแนวความคิดกับท่านผอ.สคว่าเราน่าจะมีพื้นที่เป็นอสคมีพื้นที่ของเราเองทุกคน walk in เข้ามา บางคนอาจจะเอ๊ะงัวแดงนี่คืออะไรแต่ทุกคนก็คือรู้จักงัวแดงไทยเดนมาร์กมาเนี่ยมากมายหลายๆประเทศเริ่มรู้จักประเทศเพื่อนบ้านเริ่มรู้จักอสคและตอนนี้เป็นสิ่งที่เราเนี่ยอาจจะอุบเป็นความลับสักนิดนึงว่าอสคเนี่ยเราจะไม่ได้หยุดขนาดนี้นะคะประเทศเพื่อนบ้านจะต้องรู้จักอสคในแนวทางใหม่นะคะแต่เราคงจะบอกตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าในปี 2568 เนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรให้กับผู้เลี้ยงโคนมของประเทศไทยเราจะอยู่อย่างไรและเราจะต่อสู้กับเขาอย่างไรอันนี้สิ่งที่สำคัญเพราะว่าเราไม่สามารถจะปิดกั้นการค้าได้แต่เราสามารถที่จะต่อสู้ได้ด้วยตัวเราเองสิ่งที่ส่งเข้ามาในประเทศไทยกับสิ่งที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยเราคิดว่าอย่างไรก็แล้วแต่เราจะต้องเห็นว่าสิ่งที่ผลิตประเทศไทยต้องมีความแม่นยำแล้วก็ดีที่สุดเพื่อให้กับเกษตรกรอันนี้แนวความคิดของเราที่เราจะก้าวต่อไปให้กับอสคมันเป็นความภาคภูมิใจมากเลยนะคะซึ่งอาจจะเป็นผู้หญิงตัวซึ่งไม่ใช่ใหญ่โตมากแต่ก็พอดีพอได้นะคะ <laughs> ซึ่งสามารถที่จะทำให้อสคอันนี้ยิ่งใหญ่แล้วก็เติบโตมาได้ในการผ่านโควิดแล้วมีออฟฟิศทุกครั้งที่เรามองตรงนี้เราก็มีความภาคภูมิใจว่าเราก็เป็นหนึ่งในกระทรวงเกษตรเราก็เป็นหนึ่งในอสคซึ่งสามารถให้อสคเติบโตได้ด้วยตัวเองสิ่งที่สำคัญก็คืออสคต้องเติบโตได้ด้วยตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ